สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแฟนเพจนะครับเรามียอดผู้ติดตามแฟนเพจน้อยนะครับอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อเข้ามาที่เว็บก่อนได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกไปเลยนะครับอ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วย แล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่อ่าหมวดหมู่กันต่อนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับ วันนี้นะครับเราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับเราก็เลือกมาที่อ่าติดตามแฟนเพจตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับ จะมีความเร็วและราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่แฟนเพจที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของแฟนเพจอ่าด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ อ่าในส่วนปริมาณตรงนี้นะครับอยากเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะเราผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าแฟนเพจนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์แฟนเพจถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะเพราะว่าถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอาจยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับจะมีอีกหลายช่องทางนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินเลยนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามแฟนเพจมีอยู่ที่เจ็ดสิบคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตาม ของแฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวครับยอดผู้ติดตามแฟนเพจของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนกันแล้วนะครับอาก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราได้นะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพออ่าผู้ติดตามแฟนเพจขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคุณรู้จักได้เลยนะครับอ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคุณรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะแล้วว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเนาะแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้อไปนานแล้วแล้วยอดยังไม่ขึ้นนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีนตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวชื่อเดือนนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อมีนกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ